สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขวัญมาโชว์หวดนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ที่เมืองนอกเราก็มีนะคะเพื่อนๆ แบบที่ขวัญอยากได้จะเหมือนในรูปนะคะ แบบที่เขาตั้งในหม้อได้ที่มันมีขา แต่ว่าฝากฝากน้องเขาซื้อ น้องเขาก็เลยซื้อแบบนี้มาให้ เพราะว่าที่ร้านไม่มีแบบที่ขวัญอยากได้เนาะเพื่อนๆ แต่ว่าน้องเขาซื้อมานะคะ เขาซื้อมาแต่หวด เขาไม่ได้ซื้อหม้อนึ่งมาให้ขวัญด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร พอดีขวัญมีหม้อขนาดเล็กนะคะ พอดีกันกับหวดฐานหวดเราเลย ก็เลยเนี่ย ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เสียเงินซื้อเพิ่ม วันนี้ขวัญมาชวนเพื่อนๆนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็อบไก่นะคะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆง่ายๆเลยที่ใครๆก็ทำได้ ห่อไปห่อไปทานที่ทำงานนะคะเพื่อนๆ อันนี้ข้าวเหนียว ขวัญว่าจะใส่ข้าวดำผสมหน่อยนึงนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็ผสมแค่นิดเดียวเองนะ ใส่นิดเดียวเองนะเพื่อนๆ แต่ว่า <laughs> มันออกมาเยอะเกิน ดูซิข้าวข้าวขาวขวัญแทบจะไม่มีเลย มันกลายเป็นสีเดียวกันหมดเลย กลายเป็นสีดำ ก็ขวัญทำเมื่อก่อนนี่ขวัญยังไม่รู้เนาะเพื่อนๆ ขวัญก็ใช้ผ้าห่อธรรมดาใส่กล่องข้าวเหนียวเราธรรมดา แต่ว่ามีเพื่อนที่ทำงานนะคะ รุ่นน้องที่ทำงานเขาแนะนำว่าเอาใส่ถุงพลาสติกเนาะ แล้วก็เอาเก็บไว้ในกระเป๋าเก็บความร้อน แล้วมันจะอยู่ได้นานนะคะ เวลาเราเอาสมมุติว่าข้าวเรามันเย็นแล้วเราเอาไปใส่ไมโครเวฟใหม่เพื่อที่จะทานเนี่ย ข้าวมันก็จะนิ่มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขวัญจะลองทำตามที่น้องเขาแนะนำมานะคะ มันก็น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะน้องเขาทำ แต่ปกติขวัญไม่ได้ คือของขวัญเนี่ย ปกติขวัญนึ่งข้าวเหนียวก็คือจะไม่ไม่ มัน มันไม่ได้ข้ามวันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้นึ่งเยอะ คือนึ่งแค่พอกิน คือถ้ามื้อนี้เราอยากกินเราก็ เราก็หุงนึ่งแค่มื้อนี้นะคะ โชว์กล่องข้าวเหนียวขวัญนะคะเพื่อนๆ กล่องเล็กๆ นี่ก็เดี๋ยวเราอบไก่ต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ขวัญซื้อไก่ที่ที่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สะดวกเราก็คือเราเอาเข้าตู้อบได้เลย วันนี้ขวัญไม่ทอดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขวัญเลือกเอาเข้าเตาอบง่ายๆเนาะเพื่อนๆ เอาเข้าปุ๊บแล้วก็มานั่งดื่มกาแฟนิดหน่อยรอไก่สุกนะคะเพื่อนๆ ไก่อบขวัญหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่กล่องห่อไปทานที่ทำงานกันนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่แหละอาหารกลางวันขวัญ อาหารเมียฝรั่ง ง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายก็ขวัญนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ